สวัสดีครับ วันนี้พบกับกับผม Jud-nak Gaming ครับก็เนื่องจากผมเห็นมีเพื่อนๆผู้ชมหลายท่านครับถามมาในช่องแชทเกี่ยวกับ Final Fantasy สิบสี่ ครับว่าต้องสมัครที่ไหน อยากจะเริ่มเล่น Free Trial จะต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการสมัคร ไอ ดี Final Fantasy สิบสี่ ครับสำหรับคนที่สนใจจะลองเล่น Free Trial นะ ก็มาดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้น ไอ ดี จนกระทั่งถึงได้เล่นเลย ก็วันนี้ผมก็จะขอทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอจะให้ทุกคนสามารถสมัคร ไอ ดี ก็สามารถทดลองเล่น Free Trial ได้ครับ ก็มารับชมกันได้เลยครับผม ก็สิ่งแรกที่จะต้องมีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นอีเมลหนึ่งอีเมลครับสำหรับใช้สมัคร ไอ ดี ก็ไม่ว่าจะเป็น Hotmail หรือว่า Gmail ก็สามารถใช้ได้หมดครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่เราจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายปลอดภัยก็ไม่ใช้อีเมลของคนอื่นนะครับเผื่อไว้สำหรับเราติดใจเราอยากเล่นในอนาคตอยากเล่นเรื่อยๆครับหรือแม้แต่เราอยากซื้อเกมเต็มก็ใช้อีเมลนี้แหละเป็นอีเมลหลักของคุณ ซึ่งมันจะอยู่กับเราไปอีกนานมากเลยครับ จากนั้นก็ให้เข้าไปที่เนี่ยครับ free trial dot final fantasy xiv dot com ซึ่งผมได้วางลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกผ่านลิงก์นั้นได้เลยครับผม ทีนี้เมื่อเราเข้าไปที่หน้านั้นนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ปุ่มข้างล่างครับ start your free trial ตรงนี้ได้เลย ระบบก็จะพาไปยังหน้าสมัคร Square Enix ไอ ดี สำหรับเล่น Free Trial อะครับ ก็ให้เราทำการเลือกประเทศครับ ซึ่งในปัจจุบันก็จะยังไม่มีประเทศไทย ดังนั้นให้เราเลือกประเทศใกล้บ้านก่อนครับ ก็อย่างในกรณีนี้ผมก็จะยกตัวอย่างว่าผมเลือกเป็นสิงคโปร์ละกันครับ จากนั้นทันทีที่เราเลือกเป็นสิงคโปร์ครับ ระบบก็จะทำการ auto region ให้ครับ เลือก region ให้เราเป็นอเมริกาแล้วทั้งที่จริงๆเราก็ไม่ใช่อเมริกานะ จากนั้นเราก็เลื่อนออกมาข้างล่างครับ แล้วก็ข้ามไปที่ในส่วนของภาษาครับที่ระบบมันเลือกให้เราอยู่แล้วแหละว่าเป็นอังกฤษสไตล์อเมริกา ก็ให้ข้ามไปครับ แล้วก็ไปที่ช่องถัดไปครับ ซึ่งก็คือจะเป็นการกรอกอีเมลที่จะใช้สมัคร อันนี้ก็ให้กรอกอีเมลตะกี้ไปครับที่ผมบอกให้เตรียมไว้ จากนั้นก็ไปที่ช่องถัดไปครับ ซึ่งก็คือ ไอ ดี สำหรับ Square Enix ที่เราจะใช้ในการเข้าเกม Final Fantasy สิบสี่ นั่นเอง อันนี้ก็สามารถระบุได้แล้วแต่ที่เราถนัดเลยครับ เช่น จัดหนักเทพซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือโหดเทพโหดมากครับ อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เฉยๆนะ ไม่ต้องทำตามก็ได้ครับ คือตั้ง ไอ ดี ให้จำได้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็จะอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยครับ จากนั้นก็ช่องข้างล่างครับ ก็ให้ทำการระบุรหัสผ่านครับ ก็เอาเป็นแบบเอาที่แบบปลอดภัยหน่อยนะครับ ไม่เอาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรอย่างนี้ เอาแบบ safe ๆหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราเล่นติดใจไปในอนาคตเดี๋ยวก็โดนแฮ็กขโมยเงินกิลไปนี่ผมไม่รับผิดชอบนะครับ ถ้าคุณเกิดตั้งอะไรที่มันไม่ปลอดภัย และก็เลื่อนลงมาครับ ต่อด้วยเดือนวัน แล้วก็ปีเป็นปีคศนะครับ ที่เราเกิดและตามด้วยคำถามสำคัญสำหรับกู้ ไอ ดี ที่เราจะใช้สำหรับเวลาลืมรหัสผ่านครับ ก็ในส่วนข้อนี้ก็แนะนำว่าให้เราหาเอากระดาษมาจดไว้ให้เลยครับ ว่าเราตั้งคำถามเป็นอะไรแล้วก็คำตอบคืออะไรสำหรับในอนาคตครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีmoment ที่จะต้องลืมรหัสผ่านเกมนี้แน่นอนในอนาคต จากนั้นในส่วนของแพลตฟอร์มครับก็เลือกแพลตฟอร์มเครื่องที่เราเล่นอยู่ครับว่าเป็น Windows เป็น Mac หรือว่าเป็น PlayStation ครับ จากนั้นเมื่อเราทำการเลือกแพลตฟอร์มแล้วก็ให้ทำการติ๊กถูกทั้ง สอง อันข้างล่างครับเพื่อเป็นการรับทราบข้อตกลง แล้วก็ขอรับข่าวสารจากทาง Square Enix แล้วก็ตามด้วยการยืนยันว่าตัวเองไม่ใช้บอทครับ อันนี้ก็basic จากนั้นก็ให้ทำการคลิก Submit เพื่อสมัครครับ และทีนี้ครับระบบก็จะทำการส่งรหัส แปด หลักไปที่อีเมลของเราตะกี้ ก็ให้ไปเปิดอีเมลที่เราใช้สมัครตะกี้ครับ ทีนี้ก็หาอีเมลที่มีคำขึ้นต้นคำว่า Square Enix ครับ แล้วก็ต่อด้วย Account Registration ก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เราเลือกรหัส แปด หลักตรงนี้ครับก๊อปมันไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า Google Chrome ตะกี้ครับ ที่เป็นหน้าที่ให้เราใส่รหัส แปด หลัก เอารหัส แปด หลักใส่ไปครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทีนี้ระบบก็จะพาไปยังหน้าต่อไปครับ ก็จะเป็นหน้าในส่วนของติดตั้งตัวเกมครับ หรือ Installer ซึ่งมันจะเป็น Installer ตัวเล็กๆก่อนครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดครับ จากนั้นก็ตอนเราดาวน์โหลดก็ให้เรากด next รัวๆ ก็ให้ทำการคลิกไปเปิดที่ Final Fantasy สิบสี่ ขึ้นมาเลยครับ และจากนั้นก็เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของหน้าล็อกอินของเรา แล้วก็รหัสผ่านให้เราคลิกล็อกอินเข้าไปครับ ก็ใส่ ไอ ดี ครับ แล้วก็ Password ของเราครับ จากนั้นเมื่อเราทำการล็อกอินไปเสร็จแล้วครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดตัวเกมจริง ๆ ครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานมากตามความเร็วเน็ตของบ้านเราแหละ ก็ใจเย็นครับ รอสักหน่อยครับ เดี๋ยวก็ได้เล่นครับ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาในเกมครับ หน้าแรกของเกมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะพึ่งกด start เกมเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเลือกโซนที่เราต้องการจะเล่นกันก่อนครับ ซึ่งคนไทยตอนนี้ก็จะมีเล่นกันอยู่ที่ สอง Data Center ใหญ่ๆครับ ก็คือ Elemental ครับ และก็ Materia ที่ Oceania ซึ่งในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น Elemental ละกันครับ แล้วก็ส่วนเซิร์ฟไหนก็ขอแค่ให้อยู่ใน Data Center Elemental เดียวกันครับ เราก็จะสามารถข้ามไปหากันได้อยู่ดีครับ ภายใน Data Center นั้น หรือถ้าทางที่ดีครับ ถ้าหากว่าเรามีเพื่อนครับ ก็ลองถามเพื่อนก็ได้ครับ ว่าเพื่อนของเราเล่นเซิร์ฟอะไรกัน แล้วเราก็ค่อยสร้างตัวตามไปครับ ทีนี้ครับทันทีที่เราเลือก Data Center แล้วระบบก็จะพาเราไปยัง Data Center นั้นๆครับ แล้วก็จะไปยังหน้าการสร้างตัวละครครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการเล่น Final Fantasy สิบสี่ ในส่วนของ Free Trial นะครับ ก็ขอให้สนุกกับตัวเกม Final Fantasy สิบสี่ ครับ เป็นไงสั้นไหมกับการสมัคร ไอ ดี เกม ก็ถ้าชอบในวิดีโอของผมก็อย่าลืมกด Subscribe like share ช่องของผมนะครับ Jud-nak Gaming และก็ถ้าเกิดมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ ก็ถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถถามเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นมืออาชีพอยู่แล้วก็ก็ยังไงช่วงนี้ผมก็ยุ่งมากเลยครับ ก็ช่วยผมตอบหน่อยก็ดีครับ ได้โปรดครับ ช่วยผมที ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ